นี่คือตัวเพลี้ยนะคะเพื่อนๆที่กัดกินใบถุงเงินถุงทองนะคะ มีทั้งรุ่นแม่นะคะ รุ่นลูกนะคะเพื่อนๆเนี่ยเยอะเลย แม่ดอลล่าซูมให้ดูนะคะเนี่ย เกาะแบบนี้เลยค่ะ ไปตลอดเกือบทั้งใบเลยนะคะ ที่เป็นเม็ดๆนั้นคือเขายังเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะคะ มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กค่ะนี่ค่ะกำลังกัดกินใบถุงเงินถุงทองเลยจำเป็นต้องตัดทิ้งนะคะเพื่อนๆ ลงหลายใบมากๆเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปดูคลิปเต็มๆนะคะ ของ ใบถุงเงินถุงทองที่โดนเพลี้ย เข้ามากัดกินนะคะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ถุงเงินถุงทอง3กระถางในห้องพักนะคะ ช่วงเย็นแม่ดอลล่ามาเช็คใบของถุงเงินถุงทอง ปรากฏว่ามีเพลี้ยนะคะ มาเกาะกินใบถุงเงินถุงทองนะคะ ใบที่เข้าสู่การยุบตัว ก็จะมีเพลี้ยออกสี น้ำตาลอ่อนๆนะคะ มาเกาะเป็นตัวเล็กๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วใบของเขาก็จะมีจุด ด่างจุดดำนะคะเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้คือเพลี้ยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เต็มเลยค่ะ ต้องตัดแล้วค่ะ ไม่งั้นลามแน่นอนค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ เพลี้ยทั้งนั้นเลย ก็จะเป็นใบที่ เข้าสู่ระยะการยุบตัวนะคะ ที่เพลี้ยลงค่ะเพื่อนๆ ใบบนนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ใบเริ่มเป็นจุดๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เม็ดเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เม็ดสีน้ำตาลเล็กๆ คือตัวเพลี้ยทั้งนั้นเลยค่ะ เขากำลังกินอย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะ ใบนี้ก็มีค่ะ นี่ค่ะ มาได้ไง เดี๋ยวแม่ดอลล่าซูมให้ดูนะคะ ว่าเป็นเพลี้ยจริงๆนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตจริงๆค่ะเพื่อนๆ มีแขนมีขานี่เห็นไหมคะ กำลังดูดกินน้ำ จากใบของถุงเงินถุงทองนะคะเพื่อนๆ ต้องตัดไปทิ้งไกลๆค่ะ ไม่งั้นลามแน่ๆ นี่ค่ะ โอ้ มันคล้ายๆลักษณะเพลี้ยแป้งนะคะ มันมากับมดหรือเปล่า นี่ค่ะ มดแบบนี้นะคะ ที่ไต่ตามใบเนี่ย เขาก็จะกินแบบกระจายไปทั่วเลยนะคะ เพื่อนๆทั่วทั้งใบเลย ตัวนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเป็นจุดๆนี่เพลี้ยทั้งนั้นค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้คือใบถุงทองนะคะ ถุงทองนี่ค่ะ ยังเป็นถุงทองอยู่เลย เพลี้ยลงแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ทำไงดี ต้องตัดทิ้งเนาะ จะบี้ก็บี้ไม่หมดหรอกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ากินทั่วทั้งใบเลยค่ะ อาจจะเพราะฝนตกติดต่อกันหลายๆวันนะคะ แล้วความชื้นบริเวณใบเนี่ย มันมีนะคะ พวกมดพวกแมงก็ไต่ขึ้นใบนะคะ ก็เป็นพาหะที่นำเพลี้ยมาเกิดบริเวณใบของถุงเงินถุงทองนะคะ ใบของเขาก็จะไม่สวยนะคะ ใบจะไม่สวยเพราะว่าโดนเพลี้ยกินน้ำเลี้ยงนะคะ เขาก็จะเกิดเป็นรอยดำ รอยจุดดำนะคะ แล้วก็มองเห็นว่าใบไม่สะอาดเลยนะคะ ถ้าใบสะอาดก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อน คือไม่มีอะไรรบกวนเลยนะคะ ก็มีบ้างนะเนี่ย โอ้เริ่มมาทุกใบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ บริเวณนี้ แม่ดอลล่าต้องตัดใบล่างๆทิ้งแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ เดี๋ยวพาเลาะดูแต่ละต้นนะคะ ตอนแรกนี่เห็นที่ต้นแม่ของเขา1ใบนะคะ ก็ตัดทิ้งแล้วค่ะ ทีนี้มาเกิดกับบริเวณนี้นะคะ ด้านล่างของถุงเงินถุงทอง นี่ก็มีเหมือนกันค่ะ โอ้ยโดนลงหมดทุกอันเลยนะคะ น่าจะมากับมดค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาเลาะดูแต่ละต้นนะคะเพื่อนๆว่าโดนเพลี้ยแบบนี้ ลงหรือไม่วิธีแก้ไขของแม่ดอลล่าคือตัดใบทิ้งแล้วก็เอาใบที่เพลี้ยลงเนี่ยไปทิ้งไกลๆนะคะ ไม่ได้พ่นยาไม่ได้ทำอะไรทำเหมือนต้นแม่ของเขาเลยค่ะ ใบไหนที่เพลี้ยยังลงไม่เยอะก็ <laughs> ใช้วิธีการสังหารนะคะเพื่อนๆปัดปัดบี้บี้ออกไปนะคะ แต่ใบไหนที่แบบลงเยอะมากก็จำเป็นต้องตัดทิ้งนะคะ ถุงเงินถุงทองกำลังงามนะคะ เพื่อนๆเพลี้ยก็มาลงซะแล้วนะคะ ใบที่อาการหนักมากๆก็ต้องตัดทิ้งค่ะ เดี๋ยวมาเช็คอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมนี้นะคะ มุมนี้ยังไม่เจอเพลี้ยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใบยังสะอาดอยู่นะคะ นี่ค่ะ แต่ละใบก็สะอาดอยู่นะคะ ยังดีอยู่ก็ถือว่า รอดอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ส่วนต้นเล็กๆนะคะ ต้นที่กำลังโตกำลังงามเนี่ย เพลี้ยยังไม่ลงค่ะ ถือว่ารอดนะคะเพื่อนๆค่ะ รอดแล้วค่ะ สองจุดนี้ก็รอดแล้วนะคะ ทีนี้มาดูบริเวณหน่อของเขานะคะเพื่อน อันนี้ก็ใบยังสะอาดค่ะ เพลี้ยยังไม่ลงนะคะ โอ้ย ค่อยโล่งใจค่ะ มาดูต้นที่เอาลงดินนะคะ โอเค ยังดีค่ะ ใบนี้ก็ไม่มีเพลี้ย ได้อยู่ค่ะ บริเวณนี้ได้นะคะ ด้วยความที่เขาได้รับแสงแดดแบบ เต็มๆนะคะ เต็มวันมุมโน้นที่เพลี้ยลงนี่ก็คือ ได้อยู่ประมาณ 70% นะคะเพื่อนๆค่ะ ถุงเงินถุงทองบริเวณดงกะเพรานี่หายห่วงเลยค่ะ
ไปดูอีกมุม
เพราะว่าเขาได้กะเพราที่มีกลิ่นฉุนๆเนี่ยกันพวกแมลงกัน พวกมดนะคะ ไม่ค่อยเข้าใกล้เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆใบยังสะอาดใบยังสวยอยู่ค่ะ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ แม่ดอลล่าเห็นเพลี้ยลง ต้นแม่ของเขานะคะ แม่ดอลล่าก็ตัดทิ้งนะคะ ตอนนี้ก็คือ ต้นแม่ของเขาก็ ยังไม่มีเพลี้ยกลับมาอีกนะคะเพื่อนๆยังสะอาดอยู่นะคะ นี่ค่ะ ใบนี้นะคะ เพลี้ยนี่ลงแบบ กระถางต้นแม่เข่งแม่เข่งแรกนี่ใบแบบโอ้โห ไม่สวยเลยนะคะ เขาจะแบบใบเนี่ยดำนะคะ หน้าใบเนี่ยเป็นจุดนะคะ แล้วพอเราสัมผัสเนี่ยจะเหนียวเหนียวนะคะ เหนียวเหนียวเพลี้ยนะคะเพื่อนๆ เขากินไป1ใบนะคะ คือแบบเสียหายหนักมาก แม่ดอลล่าก็ตัดทิ้งนะคะ ก็ไม่คิดว่าเขาจะกลับมาอีกนะคะ สรุปก็คือเขา ไปเกิดเพลี้ย กับถุงเงินถุงทอง3กระถางหน้าห้องนะคะเพื่อนๆ ก็ต้องตัดแต่งทรงพุ่มใหม่ค่ะ ส่วนหน่อเล็กหน่อน้อยเนี่ยไม่มีเพลี้ยเลยนะคะ ใบสะอาดใบสวยกำลังงามกำลังโตค่ะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยว จะต้อง ปรับสถานที่ให้เขาแบบไม่ให้รกมากกว่านี้นะคะเพื่อนๆเอาหญ้าเอาอะไรออกซะหน่อยนะคะ บริเวณนั้นก็ใบยังสะอาดอยู่ค่ะเพื่อนๆยังไม่มีเพลี้ยลงนะคะเพื่อนๆค่ะ ยังสวยอยู่ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้เลยใบสะอาดใบ ไม่มีอะไรรบกวนเนี่ยเขาจะมีลักษณะใบอย่างนี้นะคะถ้าเพลี้ยลงนี่ก็จะ มีจุดดำนะคะแล้วก็พอจับใบเนี่ยใบจะเหนียวเลยนะคะเป็นเหนียวเหนียวเหนียวมือเลยนะคะเหนียวติดมือเลยนะคะ ก็ถือว่า เพลี้ยลงแค่จุดเดียวค่ะแก้ไขง่ายอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็มีปัญหาแค่จุดเดียวคือ3กระถางหน้าห้องพักนะคะ สังเกตได้เลยว่า พวกแมลงต่างๆนี่รบกวนบริเวณนี้มากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ใบแหว่งหมดเลยพวก เสน่ห์จันทร์นะคะเนี่ยค่ะ ใบของเขาสวยๆอยู่ดีๆก็จะมี พวกมดนี่ค่ะมดดำๆเนี่ย ขึ้นเกาะแล้วก็จะมีพวกหนอนต่างๆเนี่ยมาเกาะกินนะคะ ใบไม้บริเวณนี้คือจะต้องไม้ใบบริเวณนี้จะต้องจัดการ ไล่แมลงนะคะโดยการตัดใบของเสน่ห์จันทร์นี่ให้โปร่งๆโล่งๆเลยนะคะแล้วก็ ขยับกระถางของอโกลนิมาออกมานะคะ เพื่อให้มีช่องลมเข้าไปค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ไม่เว้นแม้แต่มอนสเตอร่าไจแอนนะคะเพื่อนๆโดนแทะเหมือนกันนี่ค่ะเพื่อนๆเป็นรู เป็นรอยไม่สวยเลยนี่ค่ะแมงต่างๆเนี่ยมาเยอะเลยค่ะ โอ้หน้าฝนก็จะมีปัญหาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ใบนี้ก็ควรตัดนะคะถึงเขาจะเป็นยังเป็นถุงทองอยู่ก็ควรตัดนะคะ ตัดให้โกรนเลย นะคะ จะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกช่วงเช้าจะลองเอา น้ำนะคะมาฉีดล้างบริเวณหน้าใบของเขาก่อนนะคะอาจจะใช้ ขวดที่พ่นสเปรย์นะคะมาฉีดลองดูแล้วก็ ลองเช็ดทำความสะอาดดูก่อนนะคะว่าปัญหาเพลี้ยเนี่ย จะหายไปหรือไม่นะคะ แล้วก็ค่อย มาดูว่าถ้าไม่หายก็ต้องตัดนะคะเพื่อนๆค่ะ เขาลามแน่ๆค่ะ เพราะว่ามดเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยนะคะ มดนี่เป็นพาหะที่ทำให้ เกิดทั้งเพลี้ยแป้งนะคะ เพลี้ยแบบนี้นะคะเขาไม่รู้ว่าเพลี้ยอะไรนะคะ อันนี้เขาเรียกเพลี้ยอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่าเขาดูดกินน้ำจากใบของถุงเงินถุงทองอย่างอร่อยอร่อย แล้วก็ ดูลักษณะแล้วเหมือนเขาขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วนะคะ คือกระจายตัวเกือบทั่วทั้งใบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะวันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาดูนี่แหละค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับการเลี้ยงถุงเงินถุงทอง แบบไม่มีโรงเรือนนะคะ แล้วก็หน้าฝนเนี่ย ปัญหานี้ก็เจอเป็นอันดับแรกเลยนะคะ เพิ่งเจอค่ะเพื่อนๆเพิ่งเจอหนักๆอย่างนี้คือลงเกือบ 4-5 ใบเนี่ยเพิ่งเคยเจอนะคะ แต่ก่อนเนี่ยเจอแค่ใบเดียว เราก็รีบตัดรีบตกแต่งออกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวลองแก้ดูนะคะว่าการล้างใบแล้วล้างเพลี้ยออกเนี่ยจะช่วยได้หรือไม่ถ้าช่วยไม่ได้ก็ต้องตัด ทรงพุ่มของเขานะคะ แล้วถ้ายังมีเพลี้ยขึ้นอีกใบต่อๆไปก็ต้องทำความสะอาดด้านล่างนี่ค่ะ เพื่อกันมดต่างๆเนี่ยไต่ขึ้นไปบริเวณใบไม้ใบแล้วเป็นพาหะนำเพลี้ยมาให้นะคะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ